是你让我看见干枯沙漠开出花一朵，
是你让我想要每天为你写一首情歌，
用最浪漫的副歌，
你也轻轻的附和。
眼神决定着我们的选择。是你让我的世界从那个变成粉红色，
是你让我的生活从此都只要你配合。
爱要精心来雕刻，
我是米开朗基罗，
用心刻画最幸福的风格。
用心刻画最幸福的风格。
นี่ค่ะเพื่อนคนในช่องหาที่เราจากคอมเพื่อวันนี้พี่เราจะทำคลิป รีวิวอุปกรณ์ฮาเลเชอร์ทำพอดีลงคลิปแล้วมันผิดพลาดล้มเหลวค่ะเพื่อนเดี๋ยวทำคลิปให้ใหม่อีกทีนึงนะคะเพื่อนเดี๋ยว เพิ่มเติมในการ จดเลคเชอร์กันอีกทีนึงค่ะมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวให้ดู กันเลยดีกว่าค่ะ อยู่ได้บ้างนะคะ เริ่มแรกมีสมุดค่ะสมุด อยากให้ดูที่จดเลคเชอร์แล้วนะ ที่น่ารักเนาะ อันนี้นะนี่ แล้วก็ มีอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะเพื่อน ได้หลายแบบเลยนะคะเพื่อนนี่ แบบการ์ตูนที่เราชอบเอาวาดได้ด้วยนะคะเพื่อนทำตามได้เลยนะ ที่อย่าลืมทำนะนี่ นี่ ถ้าเพื่อนแล้วก่อนนะคะได้อย่าลืมลองมาทำดูนะเพื่อนที่โรงเรียนอื่นด้วยนะ ที่เคยเรียนด้วยกันเนาะ นี่ ให้ดูทำนี่ยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนธีม สีเหลืองแบบใหม่นะคะเพื่อนยังไม่เสร็จอันนี้ยังก็ทำธีมสีฟ้าใหม่ด้วยนะคะเพื่อน ถ้าถามว่าที่เราจะทำธีมอะไรนะคะทำให้เชิญนะคะ คิดไปได้ทำเสียงค่อยไปหน่อยขออภัยนะคะว่าเสียงมันค่อยนะคะเพื่อน ที่ทำให้เสียงดังนิดนึงนะ แล้วก็มี หนังสือเรียนก็ได้ค่ะเพื่อนที่เรามีเนาะเอามาเขียน ใช้ปากกาแบบไหนแนะนำให้ ใช้ได้ทุกแบบค่ะอันนี้ยังไม่เคยใช้นะคะเพื่อน ก็จาก B2S นะคะอันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะแต่อันนี้อย่าใช้ทีหลังค่ะ หรือใช้ ถ้าเพื่อนไม่มีปากกาดำหรือใช้ปากกา น้ำเงินก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ ให้แบบไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็กระดาษโน้ตด้วยนะคะ แล้วก็ กาวค่ะกาวอย่าลืมนะ แล้วก็ ดิฟิกเทปด้วยนะคะถ้าใช้ดิฟิกน้ำมันจะได้เชื่อไม่สวยค่ะ แล้วก็พวกสีไม้อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะถ้าเกิดคนไหนไม่มี ปากกาเมจิกนี่ เดี๋ยวให้ดูนะปากกาเมจิกนี่เป็นแบบไหน ปากกามีไลเนอร์นะคะเดี๋ยวให้ดูนะ เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนนี่เดี๋ยวให้ดูไฮไลท์ด้วยนะคะถ้าอยากรู้เนาะไฮไลท์เป็นแบบไหน ที่จริงที่เรามีหลายยี่ห้อเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวให้ดูปากกากดสีที่หลังนะคะ ปากกาไฮไลท์แบบนี้นะคะเพื่อน หัวมันเป็นไงเนาะ เป็นหัวตัดนะคะเพื่อนใช้ดีมากนะคะแต่อันนี้เขียนข้อความ เป็นเขียนข้อใหญ่ได้ด้วยนะ แต่เขียนตัวเล็กไม่ได้นะ คะเพื่อน ที่จริงเราซื้อมาหลายแบบแล้วค่ะแล้วก็ มีแบบสีอ่อนก็มีนะ นะคะ สีอ่อนเป็นของ ของ มีไลเนอร์นะคะเพื่อน อย่างนี้นะคะนี่ ที่จริงมันมีสีเข้มด้วยนะคะมันแพงมากแต่ว่า อยากซื้อสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคราวหน้าอย่าทำเต็มใช้ดินสอให้ด้วยนะคะเพื่อนเดี๋ยวทำคราวหน้าอย่าทำให้นะคะเพื่อนเดี๋ยวดูก่อน ขอใช้เวลาคิดไอเดียก่อนนะคะ เอาแบบนี้ก็ได้นะ ดินสอกดพี่ก็มีนะเดี๋ยวให้ดูก่อน พี่แบบไหนท่านนึงนะคะ จริงๆมีอยู่เยอะมาก เลือกไม่ถูกเลย ดินสอกดแบบนี้นะคะเพื่อน แล้วก็อย่าลืมใช้นี่ด้วยนะคะ สติกเกอร์ด้วยนะคะเพื่อนนี่ ที่เก็บไว้ในนี้อีกนะคะเพื่อน นี่ในนี้ก็มีอีกนะ จริงๆก็อยากซื้อเพิ่มอีกค่ะเพื่อน เพราะมัน ไม่พอบางทีพี่อ้อมว่าทำสติกเกอร์เองเลยค่ะ นี่ สติกเกอร์ที่เรามีอยู่มีแค่เท่านี้นะคะเพื่อนนี่แล้วก็มี อันนี้อีกนะคะนี่ไงคะเนี่ย มีอยู่ประมาณแค่เท่านี้ ถือว่าเยอะอยู่นะแต่ว่า จะซื้อลายอื่นบ้าง <laughs> นะคะเพื่อน แล้วก็หนูดูด้วยนะ หนูคิดถึงพี่มากนะเข้าใจไหม อยากให้พี่กลับมาไวๆเพราะว่า เธอหนูอยากเจอหน้าพี่มากเลยนะ เพื่อที่ว่าอารามอะไรประมาณเนี้ย อยากทำอะไรไปให้พี่เดี๋ยว จะร้องเพลงให้ฟังนะ แต่พี่ไม่ให้แล้ว หนูกำลังหาพี่ค้นใจพี่อยู่นะ โอ้ ที่ผ่านมาไม่เคยได้พี่เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องไม่พอ.com หรือช่อง Tararay Sriurai .com ด้วยนะคะเพื่อน อย่าลืมกดกระดิ่งให้พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ อย่าลืมไปดู คลิปต่างๆที่เราทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะเพื่อน ค่ะแล้วพี่เครียดนิดหน่อยอะไรนิดหน่อยนะคะเพื่อนเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องไม่พอดีโก .com หรือช่อง Tararay Sriurai .com นะคะเพื่อน อย่าลืมไปดูที่ อีเมลหรือไลน์อะไรเงี้ยเฟซให้ดูได้เลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งห้ามชมคลิปใหม่ด้วยค่ะอยากให้เราทำคลิปอะไรช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ไปนะคะบ๊ายบายค่ะ